รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลค์อยากเป็นนักเลงไอทีชอบอะชอบฟัง เพลงนั้นและฟังเพลงนี้ ชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำเป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจัดให้ขำขำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำ รีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม
I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ใจเธอคนไหนอาชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
เจ้าเด็กน้อยมาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดีหนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
Let's go. Here we go now. Here we go now. That's right. Superstar. Here we go.
ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลค์อยากเป็นนักเลงไอทีชอบอะชอบฟัง เพลงนั้นและฟังเพลงนี้ ชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำเป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจัดให้ขำขำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำ รีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม
I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ใจเธอคนไหนอาชื่นใจใครก็รู้ I wanna Be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
เจ้าเด็กน้อยมาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดีหนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
I wanna be ซุปตา ต้องคว้ามาให้ได้ ใจเธอคนนี้อาจชื่นใจ ใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
จับไม้กวาดให้แน่นๆนะพิงกี้อย่าให้ตกลงมา ถ้าเธอตกครูจะหักคะแนนเธอได้ยินไหมบินขึ้นไป บินขึ้นไปบินขึ้นไปนั่นอย่างนั้น
Today we're at Royal Bangkok Sport Club Polo Club. This is the horse riding station and this is also the horse racing station.
ทำไมยังไม่ได้วะ พิงกี้แกกลับบ้านไปเถอะ แม่มดที่บินไม่ได้ ก็เหมือนนกที่ปีกหัก แกมันขี้แพ้อ่อนแอ ใจเสาะนึกว่าจะแน่ที่แท้ก็ราคาคุย น้ำหน้าอย่างเธอคงเป็นแม่มดไม่ได้หรอก ชาตินี้ก็บินไม่ได้
ชาติหน้าก็อย่าหวังว่าจะบินได้ <laughs> ลาออกไปเถอะพิงกี้ยายแม่มดอ่อนหัก อุ๊บ
ครูบาน พิงกี้ยังบินไม่ได้อีกเหรอ เข้ามาเรียนพักใหญ่แล้วนะทำไมถึงยังบินไม่ได้
ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะครูใหญ่ ไม่รู้ติดปัญหาอะไร
แล้ววันนี้มีเรียนบินไหม
มีค่ะ
จะไหวปะเนี่ยพิงกี้ อ้าวครูใหญ่ มาสอนหนูบินใช่ไหมคะ
เปล่าจ้า ครูบานเย็นคงสอนหนูไว้หมดแล้วแหละครูแค่มาให้กำลังใจ
ขอบคุณค่ะครูใหญ่
พิงกี้ หนูต้องไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะ ตั้งสติให้ได้ ท่องคาถาให้แม่นและต้องมั่นใจ สะกดจิตวิญญาณไปที่ตัวเรา แล้วคิดว่าฉันจะบินอะไรก็ขวางคนเก่งอย่างเราไม่ได้ โอเคหนูพร้อมไหม
พร้อมค่ะครูใหญ่ โอมจงบิน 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 โอมจงบิน
พิงกี้แกกลับบ้านไปเถอะ แม่มดที่บินไม่ได้ ก็เหมือนนกที่ปีกหัก แกมันขี้แพ้อ่อนแอ ใจเสาะนึกว่าจะแน่ที่แท้ก็ราคาคุย น้ำหน้าอย่างเธอคงเป็นแม่มดไม่ได้หรอก ชาตินี้ก็บินไม่ได้
ชาติหน้าก็อย่าหวังว่าจะบินได้ <laughs> ลาออกไปเถอะพิงกี้ยายแม่มดอ่อนหัก อุ๊ฟ
บินไม่ได้ บินไม่ได้ บินไม่ได้
คนเราอะ ทำอะไรที่สำคัญจะต้องมีสติ สตินะคะจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราอะทำอะไรมีข้อผิดพลาดตรงไหนต้องแก้ไขตรงไหน ความสำเร็จอะค่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆนะ
พิงกี้เธออย่าคิดอย่างนั้นสิเธออย่ายอมแพ้นะ
ไม่ใช่ฉันไม่เหมาะอยู่ในโรงเรียนนี้ฉันจะเป็นแม่มดได้ยังไงอะ
ไม่เอาไม่เอาอย่าคิดแบบนั้นสิไม่เอาไม่เอาอย่าคิดแบบนั้นสิ
โอ๊ยฉันทำไม่ได้
อย่าท้ออย่าท้อลูกท้อมีไว้ให้ลิงหนุ่มเท่านั้นนะเจ๊ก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 
พิงกี้นี่อะไรเนี่ยตอนเธอโดนฮันนี่แกล้งเธอบินได้เลย
เธอไม่เข้าใจหรอตอนนั้นฉันโมโห
แบบนี้แหละแบบนี้แหละเธอรู้แบบนี้เธอต้องคุดซื่อแบบนี้แหละ ใจ โซ่ สู้นะสู้สู้ สู้สู้ สู้
ฉันยอมแพ้ง่ายๆไม่ได้หรอกฮันนี่ ฉันต้องบินให้ได้
จับแน่นๆนะพิงกี้อย่าให้ตกลงมาอย่าให้ตกลงมานะถ้าเธอตกครูจะหักคะแนนเธอได้ยินไหม
พิงกี้ ตั้งสติให้ดีมีสมาธิ คุมไม้กวาดให้ได้ บินขึ้นไป บินขึ้นไปบินขึ้นไปนั่นอย่างนั้นนั่นอย่างนั้นบินขึ้นไปเออ